จะแบบคือดวงเราอาจจะดีก็ได้ทุกคน ก็ไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย ก็ยังดีกว่าได้รูนได้อะไรนะ มา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะมาทำการสุ่ม เป็นอันนี้นะคะทุกคนเป็นวงเวทแหวนไซเบอร์นะคะ เอ้ยวงแหวนเวทไซเบิร์กนะคะทุกคน อ่ะ คือเราก็พอมีแบบคัมภีร์ขั้นสูงเหลือบ้างนิดหน่อยนะคะทุกคน รู้สึกว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทุกคนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เราก็เจ็บคอไปแล้วหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะเข้ามาตรงวงเวทอัญเชิญนะคะ ก็จะเจอตรงนี้วงแหวนเวทไซเบิร์ก <laughs> อ่ะดูกันนะคะว่าจะออกง่ายไหม จะออกง่ายไหมอ่ะทุกคน <laughs> เราแบบเจ็บอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์การออกนะคะ สกินถาวร ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหรียญสกินไซเบอร์นะคะทุกคน ห้าสิบแปดจุดสี่ห้า แล้วก็อีโมจิกับเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนรูนนะคะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าต้องใช้กี่เหรียญในการแลกเปลี่ยนนะคะ โอ้ทุกคนก็ เอ้ยทุกคนหกเหรียญก็ได้แล้วนะเนี่ย แต่มันจะออกให้เราไหมก่อน เออจะมีอุ๊ยใช้เหรียญไม่เยอะนะทุกคน เราคิดว่า เปอร์เซ็นต์การที่เราจะแบบไม่หมดไปกับคูปองเยอะก็เนี่ยนะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนแล้วมีเทศกาลคริสต์มาสอีก โอ้โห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  โอ้โหเลยนะคะทุกคน มีกล่องซานงซานิส วงเวทผู้พิทักษ์วีอะไรเนี่ยทุกคนเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละสกินกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะทุกคน อ่ะตรงนี้ก็จะมีมูหลาน ปึ๊บอ่ะมีมูหลานนะคะทุกคน แล้วมีมารอด โอ้ถ้าซื้อเลยคือพันสองคูปองนะคะทุกคน เป็นสกินแบบหุ่นยนต์ด้วย โอ้โห มีไวโอเลตนะคะ สวยนะเนี่ยแบบโฉบเฉี่ยว ทุกคนคิดว่าสกินไหนแลอะแล้วก็มีวีล่า ปกติวีล่าเราไม่เห็นค่อยมาสุ่มเลย นี่เห็นไหม ดูสกินวีล่านะคะ อันนี้เป็นสกินระดับ limited เลย แล้วมีไอริด้วย ก็สวยอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็ limited ม่วงนะคะทุกคน เป็นสกินแรนเชอร์นะคะทุกคน main ไอริก็อย่าพลาดนะคะ เหรียญไซเบอร์ก็จะมี สามสิบห้า เหรียญ แล้วก็ สาม เหรียญ สอง เหรียญ หนึ่ง เหรียญ ก็ว่ากันไปนะคะทุกคน แต่ถ้าซื้อพร้อม ห้าสิบ ชิ้น จำกัดนะคะ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือเขาจะลดตรงร้านค้าตรงนี้นะคะทุกคน อ่ะ ไอเทม ตรงนี้คือเขาจะลดนะคะทุกคน แล้วก็มีขอบคุณคอมเมนต์นะคะ ที่มาคอมเมนต์บอกว่าลูกกวาดเนี่ยสามารถซื้อได้ตรงนี้ขึ้นไปนะคะทุกคน แต่เปอร์เซ็นต์ลูกกวาดการออกมันออกน้อยมาก ดูกรอบโปรไฟล์ทุกคน กรอบเปอร์เซ็นต์การออกโปรไฟล์ <laughs> อ่ะ ลอตเตอรี่นะคะทุกคน เอามา มา มาสุ่มเลย อาจจะแบบคือดวงเราอาจจะดีก็ได้ทุกคน ดูการเขียนนี้ไปนะคะ ได้มาหนึ่งอันนะ ตึ๊ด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 เราต้อง โอ้ ได้มาอีกหนึ่งอัน ก็ เออ เริ่ม ก็ได้อยู่นะทุกคน ก็ไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย ก็ยังดีกว่าได้รูนได้อะไรนะ อ่ะ ได้มาอีกหนึ่ง ตอนนี้มีสามอันแล้วนะคะทุกคน มา <laughs> อิโมจิออกมาละ ตอนนี้มีสามอันนะคะ ยัง ยังแลกอะไรไม่ได้นะคะทุกคน คิดว่าเอาตัวไหนดี เดี๋ยวไปซื้อคัมภีร์จากร้านก่อนนะคะทุกคน ก็คือ เปลือง แล้วเราลงทุนกับการสุ่มมากๆนะคะทุกคน ช่วยกันก็แชร์กดไลค์แล้วก็กดซับสไครบ์ด้วยนะคะตอนนี้ <laughs> อ่ามา สุ่มต่อนะทุกคน เตรียมนะคะทุกคน อ่ะ สุ่มไป เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งนะคะทุกคน อีกห้ารอบ คิดว่าน่าจะออกอยู่แหละทุกคน ก็ไม่แบบขนาดนั้นหรอกมั้ง อ่ะ ได้มาอีกหนึ่งก็เริ่มอุ่นใจ ทีละหนึ่งเหรียญก็ยังดีอ่ะทุกคน อ่ะ ตอนนี้มีห้าแล้วนะคะทุกคน คิดว่าวันนี้น่าจะได้สกินไอรินะ อ่ะ ได้มาอีกหกแล้ว สุ่มต่อดีไหมอ่ะ สุ่มอีกสองรอบนะคะ ได้รู้ เอิ่ม มาเอาอะไรพอแล้วนะคะทุกคน ไม่สุ่มแล้วคิดว่าถ้าสุ่มก็คงเกลือแล้วนะคะทุกคน เสียดายคัมภีร์ตอนนี้นะคะ ก็แลกได้ ขอแลกเป็นไอริแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยมา นี่เห็นไหม ประมาณนี้นะคะทุกคน เจ็บมากนะคะทุกคน มาตรงไอเทมนะคะ เราก็อยากรู้ เดี๋ยวเราจะซื้อร้านค้าเพชรก่อนนะคะว่า เอาไปสุ่มจะได้อะไร สุ่มทุกวันนะคะทุกคน เพราะเพชรเราเยอะมาก อ่ะเราขอดูตรงนี้หน่อย ถ้ากล่องของขวัญเนี่ยสามสิบกล่องใช่ป่ะ มันจำกัด ไอ ดี ละสามสิบกล่องนะคะทุกคน แล้วเราสุ่มไปก่อนหนึ่งกล่อง ได้หนึ่งลูกกวาด คือเปอร์เซ็นต์มันออกน้อยมากนะคะทุกคน เป็น หนึ่งถึงสอง ชิ้นก็คือ เก้าสิบสี่จุด หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าถึงสิบ ชิ้นนี่ก็คือ ห้าจุดห้า ห้าจุดแปดห้า นะคะ แล้วก็โปรไฟล์ อืม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะทุกคน คือแบบ โอ้โห ก็ต้องรอดูวัน อ้า รอดูวันคริสต์มาสนี้นะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะทุกคน ว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาเพิ่มอีกไหม คือหมุนเราเก็บเลขนำโชค โอ้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน